นี่พี่น้อง งัวคอกสาวจ้ะ หลายบ่ งัวอยู่นี่ 30-40 โต เฒ่าแก่เพิ่นยืนเบิ่งงัวอยู่จ้ะ ขอต้อนรับสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยตากล้องไปเบิ่งงัวนำเฒ่าแก่ ว่ามันเป็นอีหยังมันนอนซี้นะจ้ะ 30-40 โตนี่แหละพี่น้อง งัวสาว งัวหลาย ดีแต่ว่ามันบ่ทันเป็นสาวเนาะ แต่ว่าส่วนอยู่นี่สิมี เป็นปีหนึ่งก็มีแล้วล่ะจ้ะ ปีหนึ่งเนาะพี่น้อง ปีหนึ่ง 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 8 เดือนจั่งซี้ล่ะจ้ะ งัวกำลังใหญ่ เลยเอิ้นงัวสาวแยกเพิ่นมานี่ ไปเบิ่งว่ามันนอนจั่งซี้มันเป็นอิหยัง งามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังงาม ขาวจานพานจ้ะ ขาวดำเนาะ อันนั้นเป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้อง งัวเพิ่นบ่เปื้อนเนาะจ้ะ ได้นอนหม่องดี อยู่หม่องดี มันเลยบ่เปื้อน เลยเป็นตาเบิ่ง แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ก็นี่อยู่เด้อจ้ะ หน้าฝนก็เปื้อนอยู่ เพราะว่าหลังคาเพิ่นรั่วเนาะ หลังคาเพิ่นรั่วมันก็เลยอยากอันนี้อยู่ สาวหนองคายว่าแม่นเพิ่นนั่นทับสันเพิ่นแหมพี่น้อง มันคุ้มดิน สาวหนองคายเคยเห็นงัวเทื่อหนึ่งเนาะ โอ้ย <laughs> สองเทื่อแล้วล่ะจ้ะ สองโตเนาะ ก็เห็นเพิ่นนอนซี้ล่ะพี่น้อง นอนดิ้นดัดๆๆๆ อยู่เนาะ สาวหนองคายว่าแม่นเพิ่นนั่นเป็นอิหยังเนาะ ตกใจเด้ สาวหนองคายก็ตกใจ บัดนี้ไปเอิ้นเฒ่าแก่มา ไปเอิ้นเฒ่าแก่มา บัดนี้เฒ่าแก่ก็มาเบิ่งว่าซั่นน่ะ เพิ่นว่า เฒ่าแก่เลยว่า โอ้ มันนี่ล่ะ มันบ่ยังแล้วล่ะ ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ เฒ่าแก่ว่า สาวหนองคายแล้วไปตบมันนะพี่น้อง ไปตบหลังมันแล้วก็โดดลง แล้วก็เทิงมันดิ้นดืดๆๆ สาวหนองคายแล้วดันแหมพี่น้อง ดันหลังเพิ่นแล้วลุกขึ้นมา
ว่ามอลี่ มอลี่ มอลี่ตำเหล็กตั๊ว ว่ามันเจ็บท้อง
เออ
หัวนั่นน่ะ หัวมันตำเหล็ก สะเดิดสะเดิดมาเลย หลับตา มี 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 พญาด่วน เออ บ่กล้าด่าลูกชายเลย
เออ ฮอดบ่ย่างมาเบิ่งซ้ำ
ลูกชายหนียังค่อยลงมาเบิ่งว่า
<laughs> ลูกชายหนีเลยค่อยย่างมาเบิ่งงัว
มานี่
เราสิค้านผิดกันกับมันแหล้ว
มานี่ โทรไปหาผู้ใดวะนี่ตายก็เอาไปทิ้งว่าซั่น
เอาคือบ่ขอเลากิน
เอาอยู่บ่
คันเอาไปถิ่มเราก็ขอเอาได้แหล้วเนาะมาอันนี้มื้อเดียว บัดนี้สองโตเด้อพี่น้องที่น้องสาวหนองคายเว้าบ่จบ เป็นจั่งซั้นล่ะสองโตเฒ่าแก่หัวว่าซั่น เออ เอาผัดมันนั่นเว้าผัดว่าอันหัวมันตำเหล็กติ บ่มันเอามาฉีดยาซื่อๆว่าซั่น โอ้ยเฮ็ดงัวเป็นจั่งซี้สองโตแล้ว ก็ตำแฮงเติบอยู่เดะเนาะเขาสิเป็นจั่งซั้นเนาะ
ร้อนเงือกขึ้นเทิงเงือกเทิงถอยหลัง
บ่แม่นมันไอ้แบบมันฉีดยาแล้วมันตกใจน่ะอ้าย มันเลยนี่คอมันมาตำกับเหล็กนั่นล่ะ เพิ่นว่างัวบ่เป็นหยัง มันเคยเป็นนั่นไอ้ ลูกเฒ่าแก่จ้ะเคยเฮ็ดงัวเป็นจั่งซี้แล้วก็ ว่างัวบ่ได้เป็นหยังว่าซั้น ว่าแล้วว่ะ ตอนถามกันนั่นไปถามว่า งัวเป็นหยัง ไส้บิดเพิ่นว่า มันเจ็บท้องเลยไล่มันมาอันล็อกคอแล้วก็ฉีดยาให้มัน ก็เลยถามว่า นั่น หัวมันนั่น เอามันหัวนั่นสะบัดหัวขึ้นสูงแล้วมันถูกเหล็กบ่ บ่ว่าซั่นเดะอะหยาอะหยาว่าซั่น
ถามพยายวนเฮ้อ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 
เฮ้ย เว้าลูกกับลูกเฒ่าแก่เด้อพี่น้อง มาเว้ากับมันมันใจหาย <laughs> คนนั้นนี่ล่ะ คน40เท่าไหร่43แล้วเด้เนาะ ตอนมาอยู่นี่ค่ะประมาณ43นะมาตอนมาอยู่แรกๆมัน35หน้าตาน้อยๆอ่อนๆนะพี่น้อง พู้นหม้องพู้นน่ะ แล้วบอกว่าแดงมึงเอาไปกินบ่ว่าติ แล้วก็สิเหลือโตนงัวล่ะเนาะ งัวดีๆเนาะ
ขอเรา เอาไปมันก็ว่าได้ตายเฮ็ดจังได๋
ฮะ เป็นยามใดก็มาเป็นแต่หน้าหนาวบ่มีอันนั้นแดดอันเฮ็ด อันนี้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ต่อไปก็สิหลายอยู่พี่น้อง ตอนนี้รีดอยู่ คันมาเต็มๆแท้ๆก็ 70 โตเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้อยู่ครบจักเทื่อดอก มันสิยั้งอยู่ 60 โตเนาะพี่น้อง ที่ว่าสาวหนองคายรีดนมอยู่ซุมื้อนี้เนาะ สิยั้งอยู่ 60 โต 61 66 65 62 อยู่จั่งซั้นล่ะจ้ะ คันซุมนี้ใหญ่ไปแล้วก็บ่แน่นะ แต่ว่าก็นี่ดอกว่าที่จริงมันก็หลายจั่งซี้ซุปี แต่ว่าพอแต่งัวรีดนมหลายเนี่ย คือค่าใช้จ่ายมันก็หลายเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่หลายเด้จ้ะ ค่าใช้จ่ายก็หลายเนาะ เพราะว่างัวตัวเพิ่นเฮารีดนมเอานมเพิ่นนี่ มันกินพิเศษเด้พี่น้อง บ่กินหญ้าธรรมดาเด้ มันมีหลายอย่างที่ อันนี้ บ่ ห้าอย่าง สี่ห้าอย่างพู้นเด้จ้ะ หญ้าผสมกัน แล้วเทิงส่วนอิหยังที่ว่าหั่น เพิ่นซอยเพิ่นมีน้ำนมอีกเนาะพี่น้อง มันค่าต้นทุนมันสูงอยู่เด้จ้ะ เพิ่นก็สิอยู่ปรับบ่ให้เกินนี่เด้พี่น้อง บ่ให้เกิน 70 โตเด้ แต่บ่เคยดอก 70 โต โอ้ หว่างยานี่รีด 70 โต มีปีนี้ล่ะจ้ะ 70 โต อยู่ประมาณ 2-3 เดือนอยู่ บัดนี้ก็ไล่มารอคลอดก็เหลือ 65 ล่ะจ้ะ แต่ว่าถ้ามันเกินนั้นแล้ว สาวหนองคายคิดว่าการเลี้ยงงัวนมนี่มันต้นทุนสูงเนาะ มันใช้งบหลายเนาะพี่น้อง ถ้าได้เกินนั้น เพิ่นสิกะการให้อาหารแต่ละเดือนนี่ค่าใช้จ่ายเท่าใด มันบ่อยู่โตเนาะ อันนี้เพิ่นอยู่โต เพิ่นก็สิให้รีดนมอยู่แค่นั้นนะพี่น้อง ถ้ามันเกินนั้นเพิ่นก็สิ คือเพิ่นก็สิจำหน่ายไปแหมจ้ะ เพิ่นก็สิจำหน่ายไปแหมพี่น้อง เพิ่นก็สิให้เหลืออยู่ประมาณ 65 66 บ่เกิน 70 อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ 70 บ่เคยรีดโดนจักเทื่อดอกจ้ะ รีดบ่ อย่างโดนก็สิ 2 เดือน คือสาวหนองคายว่าหั่นล่ะ อันนี้เพิ่นก็สิเอาโลด สิจ่ายเงินลูกน้องนี่ สิจ่ายเงินลูกน้องนี่ อันนี้นะพี่น้อง สิจ่ายเงินลูกน้องนี่ เราเริ่มเอาให้ โทรให้เขามาเอาโลด <laughs> เราจะจำหน่ายแล้ว แล้วกันนี่ให้นี่ เอาเงินเดือนมาให้ลูกน้อง เอาจ้า พี่น้อง สาวหนองคายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้จ้า นี่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งงัวงามๆเนาะจ้ะ ขอเป็นกำลังใจ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องจ้า ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สาวหนองคายแหน่จ้ะพี่น้อง เพื่อเฮาจะได้ไปถึงเป้าหมายของการเป็นยูทูบเบอร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวหนองคายก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า บ่ว่า FC เก่า FC ใหม่เนาะจ้ะ ขอบคุณค่ะทุกคน FC